วันนี้เรามาเข้าค่ายธรรมะที่วัดแห่งหนึ่ง แต่แปลกจังพอมาถึงเรากลับไม่เจอใครเลย เพื่อนก็ยังไม่มาสักคน ครูไปไหนก็ไม่รู้ บรรยากาศรอบๆวัดก็ดูวังเวงเหลือเกิน เราชักกลัวแล้วเนี่ยมิวกี้ฉันมาแล้วโล่งออกไปทีในที่สุดก็มีเพื่อนมาแล้ว ว่าแต่ทำไมถึงมีแค่เราสองคนเนี่ย แล้วคนอื่นๆหายไปไหนหมด ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พอมาถึงวัดก็ไม่เจอใคร แล้วครูล่ะ ฉันก็ไม่รู้ งั้นฉันว่าเราลองโทรหาครูดีไหม เธอมีเบอร์ของครูหรือเปล่า มีมี สวัสดีจ้ะมิวกี้ มีอะไรจ๊ะ ครูขาวันนี้เรามีเข้าค่ายธรรมะกันไม่ใช่หรอคะ แต่นี่หนูมาถึงวัดแล้วกลับไม่เจอใครเลย
อ้าว มิวกี้ไม่รู้เหรอจ๊ะว่าเขายกเลิกเข้าค่ายที่วัดนี้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ครูว่าครูก็แจ้งทุกคนให้ทราบแล้วนะ
ไม่รู้เลยค่ะครู ถ้าอย่างนั้นหนูกลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ
ไม่ได้จ้ะ วัดแห่งนี้มาแล้วอย่างน้อยก็ต้องนอนหนึ่งคืน และตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เธอควรเข้าไปอยู่ในวัดนะจ๊ะ ที่สำคัญวัดแห่งนี้มีกฎที่พวกเธอต้องปฏิบัติตาม
กฎอะไรเหรอคะครู ถ้าพวกหนูไม่ทำตามจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ทำตามพรุ่งนี้เช้าพวกเธอก็จะกลายเป็นคนบ้าน่ะสิ
โห ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะครู
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้ะ ถ้าเธอปฏิบัติตามกฎอย่างถูกต้อง ระหว่างนี้ถ้ามีปัญหาอะไรเธอโทรหาครูได้ตลอดนะจ๊ะ งั้นมาเริ่มที่กฎข้อแรกกันเลย กฎข้อที่หนึ่งให้เธอไปที่ศาลาวัดที่อยู่ทางทิศตะวันตก เมื่อเข้าไปในศาลาวัดแล้วห้ามออกมาข้างนอกเด็ดขาดจนกว่าจะเช้า
รับทราบค่ะครู งั้นเราไปกันเถอะ นี่นะเหรอศาลาที่ครูว่ามันดูหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ นั่นนะสิ ฉันว่านี่ก็ค่ำแล้ว งั้นเรารีบเข้าไปกันเถอะ นี่มุ้งใครอ่ะ จะมีคนมานอนที่ศาลานี้เหมือนกับพวกเราเหรอ นั่นสิ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอโทรหาครูก่อนนะ ครูค่ะ ตอนนี้พวกหนูอยู่ที่ศาลาวัดแล้วนะคะ ว่าแต่ใครก็ไม่รู้มากางมุ้งอยู่ในศาลา
ฟังครูนะมิวกี้ กฎข้อที่สอง หากพวกเธอไปที่ศาลาวัดแล้วเจอมุ้ง ให้ส่องดูว่ามีคนอยู่ในมุ้งหรือไม่ ถ้ามีคนอยู่ในมุ้งก็เตรียมตัวโดนผีหลอกได้เลย แต่ถ้าไม่มีใครอยู่ในมุ้ง ให้รีบปลดมุ้งออกทันที แล้วจะปลอดภัยจากดวงวิญญาณสัปเหร่อเก่า
เข้าใจแล้วค่ะครู ในมุ้งไม่มีใครเลยอ่ะมิวกี้ งั้นพวกเรารีบปลดสายมุ้งกันเร็ว เรียบร้อยแล้วมิวกี้ ยังไงต่อค่ะ พวกหนูปลดสายมุ้งออกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมากจ้ะนักเรียน กฎข้อที่สาม หากเห็นผู้ชายยืนอยู่หน้าศาลา ห้ามคุยด้วยเป็นอันเด็ดขาด ให้ทำเป็นไม่สนใจ สักพักหนึ่งเขาจะไปเอง ผู้ชายคนนั้นคือสัปเหร่อที่ตายไป เขาชอบมาตรวจดูความเรียบร้อยภายในบริเวณวัด
น่ากลัวจังเลยอ่ะมิวกี้ มิวกี้ผีสัปเหร่อมานู่นแล้ว ไม่ต้องไปสนใจเขา เราทำเป็นไม่เห็นก็พอ เขาไปแล้วโล่งออกไปที ครูขาแล้วกฎข้อต่อไปล่ะคะ พวกหนูต้องทำอะไรบ้าง
กฎข้อที่สี่ หากจะนอนก็ให้รีบนอนตอนนี้ซะ เพราะถ้าเที่ยงคืนอาจมีเรื่องทำให้พวกเธอต้องตื่น แล้วจะไม่ได้นอนจนถึงเช้า
รับทราบค่ะครู ทำไมกฎข้อที่สี่มันดูแปลกๆอ่ะ ก็นั่นน่ะสิ แต่ว่าอย่าสนใจเลย พวกเรารีบนอนกันเถอะ มิวกี้เธอได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินสิ เสียงมันดังวีดวีดอย่างเงี้ย ดังมาแต่ไหนก็ไม่รู้ ตอนเนี้ยก็เวลาเที่ยงคืนแล้วอะไม่รู้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า เธอลองโทรหาครูดูซิ ครูขาพวกหนูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดังวีดวีดเลย
นั่นคือเสียงเปรตจ้ะ
เปรตเหรอคะ
ใช่จ้ะ เขามาขอส่วนบุญ สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือแผ่เมตตาจนกว่าเปรตตัวนั้นจะไป แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะอาจต้องแผ่เมตตาจนถึงเช้า หากเช้าแล้วพวกเธอก็จะปลอดภัยกลับบ้านได้ นี่เป็นกฎข้อสุดท้ายแล้ว ขอให้พวกเธอโชคดีนะจ๊ะ
เสียงวีดวีดมันใกล้เข้ามาแล้ว นั่นน่ะสิ งั้นพวกเรารีบสวดแผ่เมตตากันเถอะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย เฮ้อ เช้าสักที รอดตายแล้วพวกเรา ใช่ ถ้าอย่างนั้นพวกเรารีบเก็บของกลับบ้านกันเถอะ ฉันอยากกลับบ้านเต็มทีแล้ว เมื่อคืนเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวมากๆ